แม่เอ๋ยพ่อเอ๋ย ฮักลูกเจ้าเด้อเด้อ มีกินมีใช้ ดูแลสุขภาพนะอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดงานเจ้าก็สบาย อย่าสู่สร้างความทุกข์ เออไปอวดโอ้ชาวบ้านซื้อทองให้ก็ขายไปเล่นการพนันอย่าสู่ว่ายายจ๋าสอนเด้อเพราะว่าเป็นคำเว้าของลูกเจ้าน้ำตาลูกขะเจ้ามานั่งห้องให้นะคะอวดโอ้นึกถึงเนาะความเหนื่อย ในสิ่งที่ทำในสิ่งที่สร้าง อย่าสู่ให้เขาหมดใจ แล้วละทิ้งเจ้าไปเด้อขอฝากบอกเตือนไว้ถึงหัวอกพ่อแม่ทางเมืองไทยอย่าสู่เล่นเถอะการพนันนะมีกินมีไส้สบายขึ้นนะลูกสาวเฮ็ดงานด้วยแรงเงินกว่าสิได้แต่ละบาทนะทำงานนี่มากกว่าสิบสองชั่วโมงฝรั่งมันบ่ได้รวย เขาดีกับลูกเจ้าก็คือบุญวาสนา เจ้าอยู่สู่เฮ็ดสร้างบาปให้กับเจ้าของแล้วก็ให้กับลูกถ้าลูกตัดกรรมโดยการตัดเจ้า คนที่ลำบากคือเจ้าเด้อลูกถึงแม้สิเจ็บใจแต่สิสบายไปมีเงินเด้อแม่เอ๋ยพ่อเอ๋ยยายจ๋าขอฝากฟังแล้วเฮ้ยเนาะ เวรกรรมจริงๆเวรกรรมมันจะย้อนกลับไปหาเจ้าเด้อ ถ้าเขาตัดขึ้นมา